ครับผมก็นะครับสวัสดีสมาชิก FC ทุกท่านสวัสดีทุกคนนะครับโค้งสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้ตามสัญญานะครับผมนะมาจะมาไล่ ในส่วนของตัวเลขชุดฟันล่างเลยก็จะสรุปให้แบบเน้นๆเลยละกันนะครับ เอาละครับใครที่อยากได้ชุด3ตัวตรงนะครับผมก่อนที่หวยจะอั้นเนี่ยนะครับสามารถที่จะแอดเข้ามาได้ทาง @AP456 ด่วนเลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะไล่ส่งแล้วนะครับผมนะอย่าลืมนะครับเอาละครับเข้าสู่ในส่วนของเรื่องตัว2ตัวล่างแล้วนะครับวันนี้เราจะมาสรุปแบบเป็นขั้นเป็นตอนกันเลยนะครับ สำหรับเลขนะครับ2ตัวล่างเนี่ยนะครับ ก่อนอื่นผมต้องไล่เรียงก่อนเนาะ สำหรับเลขนะครับไล่เรียงที่ว่านี้ก็คือจะเป็นเลขวิ่งเลยนะครับตัวเดียวเนี่ยนะครับ สำหรับเลขวิ่งตัวเดียวเนี่ยนะครับ เราคำนวณออกมาแล้วนะครับได้เลข3นะครับในงวดนี้ ย้ำนะครับผม3ฉะนั้นเนี่ยนะครับ3ซึ่งจะเป็นเลขเด่นเนี่ยนะครับ ติดมาทั้งหมด2สูตรนะครับส่วน2สูตรที่ว่านี้ก็จะมีอีก1สูตรนะครับผมที่มันชนฉะนั้นเนี่ยนะครับ3ที่ว่านี้ก็จะอยู่ในตำแหน่งของหลัก10นะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับผมจะวาง3เนี่ยนะครับอยู่ในตำแหน่งของหลัก10นะครับ3นี้จะอยู่ในตำแหน่งหลัก10นะครับซึ่งจะมีสูตรให้เทียบอีกนะครับ ตัวที่1นะครับ จำไว้นะครับ3นี่คือวิ่งได้นะครับ3ตำแหน่งหลัก10อันนี้จบแล้วนะครับต่อไปเนี่ยนะครับ ผมจะพาไปดูตำแหน่งของเลขเด่นทีนี้เห็นไหมครับ ชุดเด่นล่างเนี่ยนะครับ สูตรที่1เนี่ยนะครับคำนวณออกมาเนี่ยมันจะมี2กับ1เนาะ2กับ1นะครับเด่นล่าง แล้ว นะครับ2กับ1เนี่ยนะครับ จะไปเทียบ ชนกับเด่นนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็2กับ1เหมือนกัน ชุดนี้เห็นไหมครับ ส่วนชุดนี้ก็2กับ1เหมือนกันนะครับตัวเด่นนะครับสำหรับเด่นอย่างเดียวเลยนะครับชน2 1แล้วทีนี้เนี่ยนะครับ ชน2 1นะครับสำหรับเด่นเห็นไหมครับชุดนี้ก็2 1เหมือนกันเอาละทีนี้ทุกคนจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเลข2 1เนี่ยนะครับมันเป็นตัวเด่นเราก็ลงให้เป็นตัวเด่นก่อนนะครับ ทีนี้เราก็คัดแยกเด่นออกไป นะครับคัดแยกเด่นออกไปเลยนะครับ เด่นก็คือ2และ1นะครับ นี้เลยนะครับเอาละ พอได้2กับ1แล้วนะครับในส่วนของตัวหลัก10คือเลข3แน่นอนละเดี๋ยวค่อยจับคู่กันนะครับทีนี้ ตำแหน่งหลักหน่วยนะครับเอาละ หลักหน่วยเนี่ยนะครับเทียบให้หน่วยล่างเนี่ย2สูตรเห็นไหมครับ2สูตรเราจะได้ชนเลข7นะครับนี่คือหลักหน่วยเนาะเอาละเลข7ไปก่อนนะครับเราใส่เลข7ไปนะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยเนาะ ทีนี้นะครับเราจะมาดูว่า หลัก10ทั้งหมดมีทั้งหมดเนี่ยนะครับ ที่อยู่ตำแหน่งหลัก10ทั้งหมดกี่สูตรและก็อยู่ตำแหน่งหลักหน่วยเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยกี่สูตรนั่นก็หมายความว่า นะครับ สำหรับตัว ชุดนี้นะครับเราจะเห็นได้เลยเนาะ นะครับมันจะมีหลักหน่วยหลัก10หลักหน่วยหลัก10ฉะนั้นชุดนี้นะครับน่าจะเน้น หน่วยนะครับเนื่องจากว่า10หน่วยมาแล้วฉะนั้นเนี่ย1กับ2แน่นอนนะครับต้องเป็นหน่วยในเมื่อ1กับ2เป็นหน่วยแล้วนะครับชุดนี้ของเราเนี่ยนะครับนี่เลย มันก็ต้องเป็นหลักหน่วยแน่นอนฉะนั้นหลักหน่วยเนี่ยนะครับผมจะวางให้3ตัวตรงเนาะหลักหน่วยก็จะมีนะครับ7นะครับ และก็2นะครับและก็1เอาล่ะนะครับสำหรับชุดนี้เนี่ยนะครับหลักหน่วยเราได้7 2 1แล้วตำแหน่งหลัก10ล่ะนะครับทีนี้เราไปดูตำแหน่งหลัก10หลัก10ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยนะครับ ไปดูตำแหน่งหลัก10นะครับนี่เลย เห็นไหมครับชุดนี้หลักหน่วยเนาะหลักหน่วยอันนี้ก็หลักหน่วยเหมือนกันทีนี้ มางวดนี้ก็ยังเป็นตำแหน่งหลัก10อยู่ทีนี้มางวดนี้แปลกประหลาดเลยครับมีเลข5นะมีเลข5 1สูตรแล้วทีนี้ไหนนะครับพอได้เลข5 1สูตรแล้วนะครับมันจะมีตำแหน่งของ นี่เลยเทียบกันทีนี้ เรามาเทียบกันดู พอเทียบกันไปปุ๊บเทียบกันปุ๊บมันก็เลยลงเอยเหลืออยู่ตำแหน่งของตัวเลขนี่คือ51นั่นก็หมายความว่านะครับผมนะตัวเลข5นะครับอาจจะอยู่ในตำแหน่งของหลัก10 1ตัว นะครับเลข5นี้นะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับหลัก10นะครับเดี๋ยวตัดดับให้แน่นอน เลข5เห็นไหมครับทีนี้นะครับหลังจากเราได้ตรงนี้จบปุ๊บเราไปดูตามสูตรชุด2ตัวนะครับ เอาละสำหรับสูตรที่1เนี่ยนะครับเลขเม็ดเดียว2ตัวล่างเห็นไหมครับพอเราจับสูตรเราจะเห็นได้เลยว่าเลข3เลข7เห็นไหมครับสูตรคนละสูตรมันจะจับคู่กันได้พอดีที่37ฉะนั้นเนี่ยนะครับ37ตรงนี้แน่นอนมันมีเราก็ดึงมา1ชุดนะครับ37เห็นไหมครับ1ชุดเอาละต่อไปเนี่ยนะครับพอได้37เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับสังเกตดูเลข3ดีๆนะครับเราใช้คนละสูตร แต่ว่า3นี่มันชนกัน แล้วถัดมาเห็นไหมครับยังไงก็ชุดนี้ก็ยังจับกันได้อีกเหมือนเดิมก็คือยังไงก็จับได้37เนื่องจากว่า7เนี่ยนะครับมันมี2สูตรหลักหน่วยใช่ไหมครับเราก็ดึง37อย่างเดียว เห็นไหมครับ37มีทั้งหมด2สูตรเราก็เขียนไปเลย2สูตรเพื่อที่จะได้ไม่ต้องตัดนะครับ เอาล่ะ ทีนี้นะครับพอได้37จบปุ๊บเราไปดูชุดที่มันชนกันเลยเห็นไหมครับเอาล่ะทีนี้เราจะจับง่ายๆก็คือ1ละเห็นไหมครับ ชุดนี้ได้หลัก10เนี่ยที่2กับ3และหลักหน่วยได้1กับ2แสดงว่าหลักหน่วยเนี่ยนะครับ1กับ2โอเคแล้วนะครับ1กับ2แต่ว่าหลัก10ของเรา นะหลัก10ของเราเนี่ยมันจะมี2กับ3ฉะนั้นเนี่ยนะครับ ทุกคนนะครับจะเลือก2ก็ไปอยู่ตำแหน่งหลักหน่วยแล้วนะครับจะเลือก3ก็อยู่ตำแหน่งหลัก10ฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้เลยเลข31เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ31 2 1เราจดไปเลยนะครับเห็นไหมครับ31กับ21 31นะครับนี่เลยมันก็ยังชนอยู่ฉะนั้นเนี่ยนะครับตัว31เนี่ยนะครับ ลงมาครับ นี่เลยเห็นไหมครับเอาละทีนี้ ต่อไปเนี่ยนะครับ31เสร็จปุ๊บไปทีละขั้นตอนนะครับทุกคน เลขวิ่งเนี่ยครับ6ตัวเดียวมายังไงเอ่ยนี่แหละปัญหามัน6ทีนี้เนี่ยนะครับ สมาชิกจะวางอยู่ตรงตำแหน่งหลัก10หรือหลักหน่วยขึ้นอยู่สมาชิกนะครับแต่ว่า6เนี่ยนะครับ เราสามารถ6กับ5เนี่ยเห็นไหมครับมันไล่เรียงกันเลย นะ6กับ5ไล่เรียงกันเลยเห็นไหมครับหลัก10หลัก10เนี่ยมีเลข5เห็นไหมครับเข้าหลัก10อีกแล้ว เห็นไหมครับ หลัก10มีเลข5ก็ไปจับกับเด่น2กับ1เห็นไหมครับมันก็จะได้ที่51 52นะครับมันจะมี51 52กับตัวเด่นเนี่ยนะครับ เราก็จับไปเลยครับ51นะครับแล้วก็52เอาละพอได้51 52อย่าลืมเลข6นะครับ6มี1ตัว เราก็ใส่ไปได้เลยนะครับที่61นี่เลยนะครับเอาล่ะทีนี้ผมจะไล่ตัวสูตรสำหรับสูตรอย่างเดียวนะครับทีนี้สำหรับสูตรอย่างเดียวนะครับเอาล่ะสูตรที่1นะครับชุด2ตัวล่างนะครับไปแล้วนะครับเห็นไหมครับเอาล่ะ เห็นไหมครับ41 42นะครับผม51 52แต่ว่าสูตรจะต้องเป็นคนละสูตรเท่านั้นนะครับเอาละ41 42เราจดไปเลยนะครับ41นะครับ42 51นะครับ52นี่คือสูตรที่1นะครับต่อไปนะครับ เอาละพอได้41 42แล้วนะครับต่อไปเดี๋ยว Apple เนี่ยนะครับจะลงอีกนะครับก็คือสูตรต่อมา เห็นไหมครับ สูตรต่อมาก็คือ42 41 52กับ51เห็นไหมครับอีก1สูตรเห็นไหมครับชนกันไหมครับทั้งที่เราเนี่ยนะครับใช้ตัวเลขคนละสูตรแต่ว่าเลขกลับกลายว่ามันชนกันเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เอาละทีนี้เราจบไปแล้วเนาะสูตร2ก็จะมี42นะครับ 41นะครับและก็52กับ51เห็นไหมครับชนกันสนั่นเลยนะครับต่อไปนะครับเอาละต่อไปเนาะ เราไปเจอกับสูตรต่อมานะครับ สูตรต่อไปก็คือเลข มาแล้วนะครับเห็นไหมครับ3 1 4 1 3 2กับ42เห็นไหมครับ3 1 4 1เราก็จดไว้เลยนะครับ3 1 4 1นะครับ3 2 4 2และก็โอกาสที่จะออก3 2นี่เป็นไปยากเหมือนกันเนาะเราอย่าพึ่งนี่คือจบไปแล้ว1สูตรเห็นไหมครับต่อไปสูตรต่อมานะครับเห็นไหมครับ สูตรต่อมาเนี่ยคนละสูตรนะแต่ว่าเลขเนี่ยดันมาตรงกัน นะครับเราจะได้ที่3 1 3 2เหมือนกันนะครับแล้วก็4 1 4 2เราลงต่อเลยครับ เอาเฉพาะตัวชนนะครับเราก็จับมา3 1 3 2 4 1กับ4 2เห็นไหมครับ ต่อไปเนี่ยนะครับเม็ดเดียวเลยนะครับผมนะเม็ดเดียวอย่างที่ว่านี้ก็คือเลข3 1ตัวเดียว นะครับ3 1ตัวเดียวนะครับผมนะ เห็นไหมครับฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้า3 1ตัวเดียวให้ทุกคนนะครับแยกออกมาเลย3 1นี่คือเลขตัวเดียวตรงนี้ นะครับเห็นไหมครับ1ชุดต่อไปนะครับผมนะ ไปดูชุด อีก1ชุดเห็นไหมครับทีนี้เราจะได้ชุดนี้2ตัวล่างของเรานะครับมี2 4 2 5 3 4กับ3 5นะครับเห็นไหมครับ2 4 2 5นะครับผมเราลงไปเลยเนาะ2 4 2 5เห็นไหมครับ2 4 2 5 3 4กับ3 5เห็นไหมครับ ต่อไปนะครับเห็นไหมครับเม็ดเดียวแดงๆอีกแล้วนะเม็ดเดียวแดงๆเราได้3 5ตัวเดียวเห็นไหมครับเลขข้างล่าง นะครับ3 5นะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับตัวแดงๆ3 5เนี่ยผมจะแยกมานี่ก่อน นี่ก็คือสูตรนะครับหางเดียวเอาละ ต่อไปเนี่ยนะครับหลังจากที่ได้3 5แล้วเนาะเราไปดูชุดนี้ นะครับชุดสุดท้ายของเรานะครับเราจะได้ที่1415นะครับแล้วก็2425เห็นไหมครับ1415แล้วก็2425เอาละทีนี้เราจดไปเลยนะครับ14นะครับ 15 24 และก็25เอาล่ะทีนี้เรามาดูกันนะครับผมนะ เราก็มาจับชุดนี้เลยทีนี้เห็นไหมครับเด่นเป็นหลักนี่คือเลข2กับ1แน่นอนถ้าเกิด2กับ1เป็นหลักเราจะจับชุดนี้ไว้ก่อนเลยนะครับสังเกตดูสีง่ายๆนะครับทีนี้เรามาจับชุด10หน่วยนะถ้าจับ10หน่วยเราจะได้ที่37นะครับ32และก็31นะครับ57 52และก็51นะครับนี่คือชุดที่เราจับชุด10หน่วยนะครับนี่เลย6ชุดตรง แต่อย่าลืมว่าเราจะเล่นเนี่ยนะครับก็คือเลข1 2 3การันตีเป็นตัวเด่นนะครับ1 2 3เอาละ ทีนี้สังเกตดูนะครับว่าตัวไหนที่มันชนกันหนักๆเนี่ยนะครับให้สมาชิกทุกคนจับตาดูช่วยกันกับแอดเปิล นะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับเอาละวงกลมไว้เลย นะครับ41 41 41นะครับ41และก็14นั่นก็หมายความเลยนะครับผมนะ41เนี่ยนะครับแยกออกมาเลยนะแยกออกมาเลยแยกออกมาเป็นชุดเด่นแดงโล่เลยนะครับ2ตัวล่างลงไปครับ41นี่คือตัวเด็ดตัวเน้นนะครับต่อไปเนี่ยนะครับตัวที่มันชนกันหนักๆหลังจากที่ได้41แล้วเราไปดูตัวต่อมาครับ42 42 24 42 42และก็24นะครับเอาละฉะนั้นเนี่ยนะครับ41กับ42นะครับ41กับ42นี่ชนอย่างหนักเลยนะครับทุกท่านเอาละทีนี้หลังจากนั้นมามีตัวไหนเอ่ยแน่นอนนะครับเราจะเห็นตัวลางๆเลยนะครับน่าจะประมาณ25 25 25 52และก็52นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็น25กับ25เห็นไหมครับเอาละเราได้เรียงก่อนชุดเต็มก่อนเห็นไหมครับ41 42และก็5 2มี51ไหมเอ่ยไปดูกันครับ51มีทั้งหมดเอาละครับ51 1สูตร51 2สูตร51 3สูตรนะครับ51มี3สูตรเราก็ลงไปเลยครับแล้วก็51อีก นะครับตัวนี้ก็51อีกเห็นไหมครับ เราก็ลงไปเลยครับ51ลงได้แน่นอนนะครับ52กับ 51 เอาละทีนี้ ทั้งหมดแล้วเราจะเหลือ4ชุดที่ต้องบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มทีนี้เรามาดูเลขชุดหางเดียวของเรา เห็นไหมครับหางเดียวของเราเราคัดเฉพาะตัวชนทีนี้เห็นไหมครับ31เห็นไหมครับ31นี่ต้องบอกเลยว่าเด็ดมากนะครับ31เรายังไม่ได้ลงเลยเห็นไหมครับเราก็ไปดูว่า31ของเราเนี่ยนะครับโดยเฉพาะชุดที่มันชนกันเนี่ย31กับ31แล้วก็ชุดนี้กับชุดนี้ชุดนี้กับชุดนี้เห็นไหมครับและก็31หางเดียวแล้วก็ชุด10หน่วยก็มี31เราก็ดึงมาเลยครับ เห็นไหมครับ เอาล่ะทีนี้พอ31จบปุ๊บยังเหลือตัวไหนที่ค่อนข้างจะ ถูกใจสมาชิกมีไหมเอ่ยมีไหมครับ ระหว่าง34ก็มีประมาณนี้32 32ไม่น่านะครับ32ไม่น่านี่เลยอันนี้ก็31เห็นไหมครับเราก็ดึงไปแล้ว แล้วทีนี้นี่นะครับหลังจากที่เราได้31ครบทั้งหมดแล้ว4ชุดตรง ผม นะครับก็จะไล่ให้อีก1ชุดนะครับสำหรับที่จะไล่ต่อไปนี้เป็นเลขตัวไหนครับแน่นอน37กับ71ต้องระวังให้ดีทีนี้นะครับเป็นตัวกันเลย นะครับแต่71นี้ไม่น่าจะมีโอกาสเนื่องจากว่าตัวจัดชุดเนี่ยมัน ถ้าจะมีก็จะมี71กับ72และก็37นะครับเป็นตัวกันนะครับอันนี้นะครับก็คืออยากจะถ้าถามว่าเป็นแบบหนักๆจริงๆนะครับผมขอวางไปเป็นเลข7กับเลข3นะครับ31กับ3 7เอาละทีนี้เนี่ยนะครับเราก็จะได้ส่วนของตัวเลขเนี่ยนะครับชุด2ตัวล่างแบบตรงๆเลย ทั้งหมดเนี่ยนะครับ6ชุดแล้วผมจะทำการคัดแบบเน้นๆให้ สำหรับตัวกันมีแน่นอนนะครับ เอาละกันล่างเลยนะครับผมตัวกันแน่นอนนะครับเราจะเห็นเลข7นี้เผลอไม่ได้เลยนะครับถ้า7นี้มันจะมี71 72นี่คือตัวกันนะครับผมที่เราจะต้องเล่นนะเอากันไว้ก่อนเป็นดีนะครับแล้วก็71 72ส่วน73น่าจะอยู่เป็นตัวกันเหมือนกันเอาล่ะทีนี้ผมจะมาฟาดให้แบบหนักๆเน้นๆโดยที่เราจะเน้นเลขเด่นเป็นหลักก็คือ1กับ2ถ้า1กับ2เด่นเป็นหลักนี่นะครับเราจะเห็นหลัก10ตำแหน่งทนโทอยู่ตัวเดียวคือเลข3นะครับกับเลข4ย้ำนะครับเลข3เลข4เลข5เนี่ยนะครับมันเล่นได้เลยนะถ้าเราแบบคิดแบบว่าตรงๆเลยนะครับผมก็จะคัดมาเป็น3 1นะครับและก็4 1นี่คือล่างที่แบบว่าห้ามตัดทิ้งหลังจากนั้นนะครับผมก็ยังมีเลข5แน่นอนนะครับ3 1 4 1นี่จะตัดทิ้งไม่ได้เลยนะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยถ้าโอกาสที่มันจะไม่มาล่างก็ต้องเป็นบนแน่นอนถ้าเป็นแบบนี้ฉะนั้น3 1 4 1ห้ามตัดนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าผมเน้นจริงๆต่อไปนะครับ เน้นให้ อีก1ชุดก็คือ นะครับตัวไหนครับ42นะครับ3 1 4 1เล็กก็ นะครับ42นี่คือล่างนะครับ ต่อไปนะครับมี42แล้วเอาละ3ตัวนะครับ3ตัวล่างชุดนี้เนี่ยนะครับ แน่นอนล่ะนะครับใครอยากจะใช้71 72ก็ได้หรืออยากจะใช้37ส่วนชุดนี้นะครับมันจะเป็นชุดเต็ม นะครับเอาล่ะทีนี้3ตัวเน้นเนี่ยนะครับ ข้างล่างนะ3ตัวเน้นนะครับโอกาสที่จะมาเนี่ยมีแน่นอนนะครับโดยเฉพาะเลข31 41เลขก็42ส่วนใครที่อยากจะกันนะผมบอกไว้ก่อนเลยนะถ้าจะกันขอให้กันเป็นเลข7นะครับ ขอให้กันเป็นเลข7หรือไม่ก็เลข5นะครับแต่ว่าโอกาสเนี่ยโอกาสของเรานะครับผมมองว่าถ้าเกิดอีก1ชุดเอาแบบว่า4ชุดแบบเน้นๆจัดๆเต็งๆเนี่ยนะครับผมขอวางไปเป็นเลข ตัวไหนครับระหว่าง37กับ71เนี่ยนะครับ37กับ71สมาชิกจะเลือกตัวไหนนะครับเท่านั้นเองนะ37กับ71เราเลือกได้อีก1ตัวที่จะสำหรับคนงบน้อยผมขอวางไปเป็นเลข37ส่วนตัวผมนะครับนั่นก็หมายความว่า2ตัวล่างในงวดนี้ นะครับฟันธงนะครับก็คือเลข37 42 41เลขก็31อัดหนักอัดเน้นเลขก็สำหรับตัววิ่งนะครับ สำหรับตัววิ่งนะครับสำหรับวิ่งล่างเนี่ยนะครับผมมองเลยนะครับสำหรับเด่นเนี่ยนะครับแน่นอนคือ2กับ1ถ้า2กับ1เนี่ยนะครับวิ่งล่างเนี่ยนะครับ2กับ1ผมให้ฟันนะครับฟันตัวไหนเอ่ยผมให้ฟันเลข1นะครับเอาละ ผมให้ฟันเลข1นะครับถ้าผมฟันเลข1แล้วนะครับ ฉะนั้นเราก็ดึงออกมาได้อีกนั่นก็คือ นะครับอัดหนักไปเลยนะครับ3 1กับ 4 1นะครับโอ้อย่าลืมนะ71 51อันตรายเหมือนกันนะครับผมนะผมบอกไว้เลยนะอย่าลืมนะครับ71กับ51เหมือนกันฉะนั้นเอาสักหน่อยได้ไหม7ในเมื่อ7มันมาเนี่ยนะครับ น่ากลัวเหมือนกันถ้า7มาแต่ว่า7อยู่ในตำแหน่งของหลักหน่วยนะครับอุ้ยน่ากลัวเนาะฉะนั้นเนี่ยนะครับ7173ก็ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ71นะหรือว่า17เนี่ย อ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่านะยังไงก็อย่าตามนี้แล้วนะครับอย่าลืมนะครับสำหรับงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์2500นะครับ2568นะครับนี่คือชุดล่างนะครับของเลขเด็ด Apple นะครับสำหรับวันนี้กับผมต้องลาไปแล้วจบกับชุด2ตัวล่างเน้นคือเน้นนะครับชุดเต็มคือชุดเต็มวิ่งก็จัดได้ตามนี้สำหรับตัวที่ผมวงให้ตามนี้ อัดได้ก็อัดนะครับผมมองว่าชุดนี้มีเปอร์เซ็นต์สูงเหมือนกัน 100% นะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่าน โชคดีนะครับก็สำหรับวันนี้ผมลาไปแล้วสวัสดีครับ